อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องวันนี้มากินตำซั่วขนมจีนใส่หมูยอค่ะ พี่น้องผักแกล้มก็สิมีผักสุภาพหรือว่าผักขานะคะ ผักขาบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ แล้วก็ผักกาดขาวค่ะพี่น้อง แล้วก็กิมจิค่ะ กิมจิหรือว่าส้มผักบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะ มาค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะยาวค่ะพี่น้อง กินหมูยอก่อนนะคะ หมูยอหนังค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ แซ่บอีกแล้ว มามากค่ะ ผักขา ผักขางามงามมาเนี่ยอืม เส้นขนมจีนของเราเองค่ะ ขนมจีนแม่โรสพาแซ่บค่ะพี่น้อง เส้นยาวเหนียวนุ่ม อืม แซ่บค่ะ ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะพี่น้อง อืม แซ่บมาก พี่น้องผู้ใดสนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะ ขนมจีนแม่โรสพาแซ่บ เส้นขนมจีนของเราเองค่ะ เส้นยาวเหนียวนุ่มเหนียวเหนียวนุ่มค่ะพี่น้อง อืม แซ่บมาก กิมจิ อืม ขออภัยเสียงรถคือเก่าเลยค่ะพี่น้อง อืม อืม นะคะ เข้ากันเลยพี่น้อง อืมมันกับส้มตำ ส้มตำตำซั่ว แซ่บเบิดผักขาเนี่ย พี่น้องผู้ใดสนใจทักกันสั่งซื้อได้เพจรถได้เลยเลยค่ะทักแชทได้เลยค่ะ ห่อละ ขนมจีนอบแห้ง อืม อืม นี่ค่ะพี่น้อง ฝากเลยเด้อค่ะพี่น้อง เป็นแบรนด์ของรถเองค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องอัน ซอยอุดหนุนในเด้อค่ะเด้อแบรนด์ขนมจีนแม่โรสพาแซ่บเองค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ขนาดหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ห่อละสามสิบห้าบาทค่ะพี่น้อง สามห่อร้อยค่ะมี ค่าส่งน้ำเด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะ ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจกระทักแชทอันรถได้เด้อเด้อค่ะเด้อ มีขนมจีนแม่โรสพาแซ่บค่ะเป็นแบรนด์เจ้าของเองค่ะ ของรถเองพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง เส้นยาว เส้นยาวเหนียวนุ่มค่ะ พี่น้องเขาไปเบิ่งมีรีวิวหลายอยู่ค่ะ รถกำลังกำลังอัน กำลังเริ่มมันเฮ็ดเป็นแบรนด์ของเจ้าของค่ะพี่น้อง พี่น้องผู้ใดสนอกสนใจก็ทักกันแชทอันรถได้เด้อค่ะเด้อ ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยค่ะพี่น้อง ขนาดหนึ่งร้อยกรัมค่ะ สิทักแชทอันทางเพจหรือว่าสิทักไลน์ก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องสิสะดวกทางไหนเด้อค่ะเด้อ ก็ได้ค่าขนมลูกพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ฝากพี่น้องนั่นเด้อค่ะเด้อ ลองเอาไปซิมเบิ่งพี่น้อง ทดลองก่อนก็ได้ค่ะ ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยพี่น้อง สั่งซื้อก็ทักแชทได้เลยค่ะเพจแม่โรสพาแซ่บเลยค่ะ ไลน์มันก็สิมีอันลิงก์ไลน์อยู่พี่น้องกดเข้าไปในลิงก์เลยค่ะมันสิลิงก์เข้ามาในไลน์เราเลย ขนาดหนึ่งร้อยกรัมค่ะ วิธี วิธีต้มก็ง่ายๆ มีพี่น้องถามว่า ลวกแล้วได้หลายปานใด อัน ได้ประมาณถาด ถาดหนึ่งนะคะพี่น้อง ถาดที่เขาขายอันน้ำบิ๊กซี่อันถาดละสี่สิบห้าบาทไหมพี่น้อง นั่นแหละค่ะถาดจำนั่นแหละ ได้หลายอยู่เด้ อันนี้ที่เราตำในในในคลิปเนี่ย ครึ่งหนึ่งได้ค่ะพี่น้อง ยังเหลืออีกอยู่ครึ่งหนึ่ง เหลืออีก อืม เราตำไปครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ เหลืออีก เหลือหลายอยู่พี่น้อง ลวกแล้วมันสิฟูดอะค่ะ มันสิฟูดขึ้นอีก จังไดก็ฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ขนมจีนอบแห้งแม่โรสพาแซ่บ ขนาดหนึ่งร้อยกรัมค่ะพี่น้อง ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยค่ะ สนใจทักสั่งซื้อได้เลยค่ะทักแชทได้เลย ราคาบ่แพงพี่น้อง กลางๆโลกก็ขายราคาตามนั้นท้องตลาดนะคะ จะว่าค่าขนส่งน่ะ มันก็สิขึ้นในจักหน่อยค่ะ น้ำมันแพงหลายพี่น้องค่าขนส่งเพิ่นขึ้น เพราะว่าเราส่งเอกชนไหมคะ อันนี้ตำใส่น้ำปูด้วยค่ะพี่น้อง สีมันก็สีเอ็นข้นๆนะจังหน่อย สีแหล่ๆจังหน่อย <laughs> เอาน้ำปูตำใส่จังหน่อย นิดหนึ่ง อืม พอแล้วค่ะพี่น้อง กินมาเบิดเหลือแต่หมูยอ เดี๋ยวค่อยเล่นตัวเผ็ด ตำบกพริกแห้งมันเผ็ดไปเรื่อยเนาะค่ะ อืม กิมจิ ซื้อมาค่ะในเซเว่น คืออยากกินสมผักเสียด จังใดกะฝากพี่น้องในเด้อค่ะเด้อซอยอุดหนุนในเด้อค่ะขนมจีนแม่โรสพาแซ่บค่ะขออนุญาตเบาอีกในเด้อค่ะพี่น้องห่อละสามสิบห้าบาทค่ะห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะขนาดหนึ่งร้อยกรัมค่ะ เส้นยาวเหนียวนุ่มค่ะเนี่ยค่ะมีอย.รองรับค่ะพี่น้อง ขนาดหนึ่งร้อยกรัมขนาดหนึ่งร้อยกรัม ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยค่ะพี่น้อง ใครสนใจก็ทักแชทหาแม่โรสพาแซบได้เลยเด้อค่ะเด้อ เอาไปทดลองกินก่อนก็ได้ค่ะ หนึ่งห่อสามสิบห้าบาทค่ะ สามสิบห้าบาทมีค่าจัดส่งด้วยเด้อค่ะเด้อ โปรโมชั่นสามห่อร้อยค่ะ สนสนอกสนใจกับทางทางสั่งสื่อทางเพจแม่โรสพาแซบได้เลยเด้อค่ะเด้อ สนใจก็ทัก inbox ได้เลยค่ะเดี๋ยวสิส่งวิธีการสั่งซื้อช่องทางข้างล่างใต้คลิปเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะส่งวิธีการสั่งซื้อขนมจีนใต้คลิปนะคะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยค่ะเด้อทักหรือว่าทักแชทเพจแม่โรสพาแซบได้เลยค่ะ ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยค่ะพี่น้องฝากเด้อค่ะเด้อ บันนี้ก็สิลาพี่น้องเบิร์สุผู้สุคนไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซบค่ะสวัสดีค่ะ